ดาวเคราะห์ใหญ่เห็นไหม 2-3 องค์เนี่ย
ค่ะ
นะจะย้ายในว่วงเวลาที่ นะฮะ ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันค่ะ
นะฮะ แล้วในโหราศาสตร์เนี่ย การย้ายของดวงดาวข้ามราศีไม่ว่าไปทางทิศตะวันออกหรือทางทิศตะวันตก
ค่ะ
นะฮะเขาเรียกดาวสาลัม เนี่ยย้ายราศีเปลี่ยนธาตุ
อืม
ที่อยู่
ค่ะ
นะเพราะนั้น ราศีมีนเป็นราศีธาตุ น้ำ
น้ำค่ะ
ราศีกุมเป็นราศีธาตุลม เนี่ยก็นะ เปลี่ยนจากน้ำมาโต้ลมอ่ะครับ
อืม
เปลี่ยนจากน้ำเข้ามาสู่ตรงราศีธาตุลม
ค่ะ
นะแล้วส่วนดาวพฤหัสเปลี่ยนจากราศีธาตุดิน
ค่ะ
มาสู่ราศีธาตุ ลม
ค่ะ
นะเพราะนั้นเนี่ยโอ้ต่างองค์ก็ต่างเปลี่ยน นะเพราะฉะนั้นมันก็ การเปลี่ยนแปลงเนี่ย นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงดาวย้าย
ค่ะ
ท่านเปรียบเทียบเหมือนกับพญานก
ค่ะ
นะพญานกหมายถึงนกใหญ่นะ เพราะนั้นดาวพฤหัสบดีราหูเสาร์เนี่ย นะถือว่าเป็นพระเคราะห์ที่ยิ่งใหญ่ เป็นดาวใหญ่ นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยย้ายราศีครั้งหนึ่งมันก็สะเทือนเรื่องลั่นนะ
อืมค่ะ
เนี่ยต้องเกิดการปรับตัวกันอย่างขนาดใหญ่ เนี่ยแล้วมันเกิดย้ายพร้อมๆกัน เนี่ย เพราะฉะนั้น นะเหตุการณ์สำคัญมันก็น่าจะเกิด นะเพราะนั้นเราเห็นภัยแห่งสงคราม เราเห็นภัยแห่งอุบัติภัย ภัยธรรมชาติ นะหรือภัยที่มนุษย์สร้างขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะกระจาย นะเพราะนั้นดวงโลก นะเห็นชัด
ค่ะ
นะเห็นชัด เพราะนั้นสงครามยูเครนรัสเซีย นะหรือกรณีตะวันออกกลาง
ค่ะ
นะปาเลสไตน์อิสราเอลหรือฉนวนกาซา อะไรพวกนี้ นะจนกระทั่งมาถึง ทะเลจีน นะแปซิฟิกนะเพราะนั้นเนี่ย นะแม้แต่พม่าก็นะไม่รู้จะ ออกแบบรูปไหนนะ มีการถ่วงดุลกันระหว่าง กัมพูชากับไทย นะซึ่งอาจจะต่อยอดไปสู่จุดอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงดาวย้ายเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง นะฮะ
ค่ะ
ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเมือง นะการเมืองโลก แล้วก็การเมืองภายในประเทศ นะการเมืองภายในประเทศเพราะนั้นก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลง นะ พร้อมๆกับดาวที่ ย้ายราศี นะฮะ เพราะนั้นเนี่ยพญานกที่ผมพูดถึง นะท่านเปรียบเทียบเหมือนกับดาวย้ายราศีเนี่ย หมายเปรียบเทียบกับพญานกที่กระโจนหรือโผบินจากต้นไม้ต้นหนึ่ง แล้วไปลงที่ต้นไม้อีกต้นหนึ่ง นะเพราะนั้นก่อนที่จะย้าย มันก็เกิดการกระทืบ เพื่อที่จะใช้แรงเนี่ยกระโจน นะกระโจน นะกระโจนเพราะนั้นโอกาสที่กิ่งไม้ต้นเดิมจะหัก จะแตกหักโค่นเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้น นะเพราะนั้นเนี่ยแล้วไปตกอีกต้นไม้อีกต้นหนึ่ง เนี่ยมันก็แรงถาโถมที่ลงไปอ่ะ เนี่ยอาจจะทำให้กิ่งไม้นั้นหัก เนี่ยผมเปรียบเทียบโดยไม่ต้องถามก็ได้ นะครับ โดยไม่ต้องถามว่าแล้วในอดีตมันเคยมีไหม เนี่ยเพราะนั้นเนี่ย ดูตอนอายุเมืองอายุ224 เต็มย่างเข้า สู่ปีที่225เมื่อ18 ปีที่แล้วทักษะดวงเมืองตกภูมิศุกร์ ราหูเป็นกาลีเหมือนกับขณะนี้ปีนั้นราหูก็ทับอย่างนี้นะทับศุกร์18 ปีที่แล้วไม่ต้องบวกลบนะแล้วก็ปรากฏว่าเมื่อราหูโคจรมาที่ระยะ0 องศา กับ3 ลิบดาคือกำลังจะย้าย นะกำลังจะย้าย นะวันที่19 เดือน กันยายน 2549 เกิดการ รัฐประหารเกิดขึ้นนะลีลาคล้ายๆนะ เพราะนั้นราหูเป็นกาลีอยู่ตรงนี้ นะก็มักจะเกิดการเปลี่ยนแปลง นะเพราะนั้น นะก็ต้องระวัง นะเพราะนั้นโหราศาสตร์เป็นเครื่องเตือนภัย เตือนให้ระมัดระวังว่าเหตุการณ์ เนี่ยมันอาจจะเกิดซ้ำรอย นะเกิดขึ้นอีกนะ เมื่อ กาลเทศะมัน นะ มาถึงคล้ายๆกันเพราะนั้นก็ต้องระวังนะ เพราะนั้นการยึดอำนาจการยุบสภาก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ นะถึงแม้ใครบอกว่ามันหมดสมัย นะแต่บางคนก็บอกว่ามันยังทันสมัยอยู่อะไรนะแก้โดยวิธีอื่นไม่ได้ นะก็ มีวิธีนี้ นะเป็นขั้นตอนสุดท้ายอะไรอย่างเนี้ยนะฮะอันนี้ก็ฝากไว้